บทสัพเพพุทธา พระปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชทะรักขังพันธามิสัพพโส อันนี้มีที่มาจากที่ไหน ไม่ ต้องโยงไป ว่าเริ่มต้นจากตรงไหน ตั้งแต่สมัยสุโขทัยหรือสมัยไหน มีมานานหรือยัง แต่ว่าที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อดู่ คือ ในเวลาพระเขา สวดบทที่เรียกว่า บทส่งเทวดา บทส่งเทวดาเนี่ย มีคำว่าทุกขปตตาจนิทุกขาพยัปปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาตอัมเหสัมปตังปุญญสัมปทังสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังกทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา มันก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติ ตนปฏิบัติตัว ว่า จะทำอย่างไร มีทุกข์ก็หมดทุกข์มีภัยหมดภัย เนี่ยก็สอนในเรื่องทานศีลภาวนาแล้วก็มาสรุปด้วย คำว่าสัพเพ สัพเพพุทธา พลปัตตาปัจเจกานันจะไม่มีคำว่าธรรมาสังฆาเพราะว่า มันไม่มีแต่หลวงพ่อเนี่ยแต่มาเติมคำว่า ธรรมาสังฆา ท่านก็บอกว่ากว่าจะ ได้คำเติมตรงนี้เนี่ย ใช้เวลาหลายปีใช้เวลาในการปฏิบัติ จึงนำไปเติม ทีนี้ก็ เรียนถามว่ามันเพราะอะไร เพราะว่า สัพเพพุทธาเป็นกำลังพุทธเจ้าทั้งหมด ธรรมาสัพเพธรรมากำลังพระธรรมทั้งหมด สัพเพสังฆากำลังของพระสงฆ์ทั้งหมด ซึ่งในสงฆ์เนี่ย จะมีทั้ง อริยสงฆ์อริยเจ้าและ สงฆ์ที่ปรารถนา พุทธภูมิพระโพธิสัตว์ เพราะนั้นในคำว่าสัพเพสังฆาจึงรวมทั้งสอง อย่างสองประเภทนี้ไปด้วย จึงจะมาตามด้วยปัจเจกานันก็คือพระปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตานันพระอรหันต์นี่เขาจะระบุไปเลยว่าเป็นพระอรหันต์ จะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสก็ขอให้พลังทั้งหมดเนี่ย มาสถิตติดตรึงหมายถึงมันเรียกเข้ามาอยู่ใน กายทิพย์ในจิตใจ ก่อนที่จะนำพลังนี้ แผ่เมตตาไป เราไม่แผ่เราได้อยู่แล้ว แต่เราแผ่ไป ก็เหมือนกับการเราส่งบุญ ส่งกำลัง ซึ่งในนัยยะที่สำคัญเนี่ย เป็นการรวมของ พลังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันเป็นอัปปมาโน อัปปมาโน คือพลังที่มิสามารถจะวัดได้ พูดง่ายๆคือพลังแห่งพูดพระเจ้าตามที่หลวงพ่อท่านพูด เพราะนั้นท่านถึงนำมาเติม ในประโยค เหล่านี้ เพื่อความสมบูรณ์แบบ และในความลึกลับซับซ้อน เมื่อท่านอธิษฐาน ส่งกำลังไปให้ใคร ก็เหมือนการขอบารมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์โดยบารมีพระพุทธเจ้า เป็นที่ตั้ง เพื่อที่จะอธิษฐาน ขอวิมานแก้วไปครอบ บุคคลเหล่านั้น ซึ่งหลวงพ่อท่านบอกว่า ให้ได้ ทั้งคนดีคนชั่ว ศัตรูหมู่มิตรให้ได้หมด ถ้าเขาไม่ดี เขาก็จะรับพลังตรงนี้ไม่ได้ เขาก็จะอยู่ไม่ได้ คือไม่สามารถจะนำกำลัง เหล่านี้มา ใช้ประโยชน์ นี่เป็นบทสพเพ ที่เขาเรียกสพเพสพเพนั่นแต่ที่จริงแปล มันเป็นคำแปลเช่นนี้ เวลาพระสงฆ์ท่านจะรวม สวดให้ญาติโยม ที่เรียกว่าบทส่งเทวดา และในผู้ที่ได้มโนมยิทธิ เมื่อได้ฟัง ที่หลวงพ่อท่านสวด ก็จะเห็น เป็น เหมือนวิมานเป็นวิมานแก้ว ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ปรากฏขึ้น จึงได้เรียนถาม หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด ในตอนที่ นั่งภาวนา ขอท่านได้โปรด แปล ให้เป็นภาษาที่เขาเรียกภาษาอัศจรรย์หรือแปลแบบพิสดาร เพื่อให้เกิดการอธิษฐานให้เป็นเช่นนั้น ซึ่งท่านก็เมตตา บอกว่า พุทธังกำลังกล้าธัมมังกำลังแกร่งสังฆังกำลังแรง ด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลัง ขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกกับพระอรหันต์ให้เป็นวิมานแก้ว ล้อมรอบครอบตัวพัวพันคอยป้องกันภยันตรายพุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ นี่ตามที่ หลวงพ่อ ทวดจะมาบอก
เรียกพระเข้าตัวพร้อมกัน สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเช พันธามิสัพพโส พุทธังกำลังกล้า สังฆังกำลังแรงด้วยฤทธิ์แห่งพระกำลัง ขออัญเชิญพระปัจเจกมาช่วยเสกกับพระอรหันต์ ให้เป็นวิมานแก้ว ล้อมรอบครอบตัวพัวพันคอยป้องกันพยันตราย พุทธังอธิฐามิ ธัมมังอธิฐามิ สังฆังอธิฐามิ